สบายดีทุกคนวันนี้จะผ่ามารอสมตลาดนัดวันเศารนะ์เนาอยู่ที่บ้านน้องเขี้ยวเมืองหงอยแข้ง,งร่วงผาบนะอาทิตย์แล้วก็ผ่ามาส่งือกันนะก็มีอาหารกินหลากหลายเลยนะซึ่งว่าอาทิตย์นี้ก็เห็นว่าคึกคืนแล้วก็มีอาหารกินจากธรรมศาสตร์นะที่สหภาพเพิ่นห้าได้ตามอูผภาพปลาไม้นะจะมาวางค่าอยู่ที่ตลาดนี้นะ ล่เลยให้ก็จะมีปาลานะอันนี้ปลามีอ่ะมีนอมไ<ป>นอมนะ้นั่นีนอไม้มีล่เยนะอันนี้นอไม้นอไมป้ปลาจากธรรมชาตินี่ ป่านะป่าตรงไงเดือดไล่อะไรในป่านะปเนนินนะปาเนินน่าจะเป็นป่าน้ำอู่ต้นแบบยังไนะผึ้งผักตามฤดูกาลนะผึ้ผักจ้าธรรมชาตินะนี่ก็นอ กระปินะดด่นมัดเมัดเพชรดิบ <c oughs> ไปดีอันนี้กระป่านะนี <c oughs> ป่าโจกตัวบางใหญ่นนะใหม่เลย <c oughs> นี sociedad, ่นะบรรยากาศไม่นี้งามเลยนะหลังจากที่ว่าฝนตกฝนตกเอ่อซอมส้อมมือนี่ก็จะมีมอกปกคลุมมาตอดสาวๆมีนอนนะนอนไม้ มันานาบอดเนาะบอดเป้บอดบอดมันรถสามสี oh, mm ่ลูกเจ้าเยอะโอ้นี่มีนกเลยนะเนี่ยมีนกนะปลื้มป้มปื้าไื้ป้ม มีนกเลยด้วนกมีปูอันนี้ปูเนะมีปูมีนกนะตัวหนึ่งห้าสิบนะหาแม่บานบาน,บานนะผ <c oughs> ักบองอ้อน,นี่แหละ <c oughs> หน,นีแหละ, <c oughs> หละนะ ขนาขบบอนนะน,บบน้นาบ,บอนแลวอนองีะไร้ยน,น,ยนนะอนอไม้เนาะตรงนี้นอไม้เะมีลายนอไม้เทาจีก็มี ผัดตีปาเต้นะมักคอจีอยู่ที่ตลา,าดนี่ก็มีนะผัดตีปาเต้มักก้อยอันนี้หน่อยนี่ผักนอกโชคมาค่ะผิดผักนะ อ,อันนี้ผักกุ้ดงอมันดิมาเผาดา็ดผักเลยมีไลเนะขนมาเลาะก็ไลเนะคนว่าเปลี่ยนวันเศร้าเนาะลายล่ขนก็นกนว่าง mặt tèn tèn khai sau là quốc mạ. mạc mạc hèn mạc hèn mạc hèn. thì má, văn hết đó làm đo làm xe mi mặc ຢາຊຸບນະຢາຊຸບຢາແຊ່ນເອົາຊິກະມາເດຫນຶ່ງເຂົຊ นอไม้มีล่ายนอไม้โอ้นี่ไข่แพนไหไข่แพนก็มีลระยนะ่ะมีมะแ

หย,ยุดผนะักผักจัดทำมาซัดนอไม่น,นั่นนี่นอไม้นอไม้นี่ก็ค่ายดีเลยนะมีไร่แต่ก็ค่ายดีก็จะเป็นอยาหนอไม้นะ โลา่คนทางเนื้อี่ก็มักกินดอกไม้เจ <ไป S 1> นาหาร <ไป S 1> ธรรมศา,ศาตินดอกไม้มาใหม,ม่ๆเลยโอ้มีมักนัดเลยเนาะมักนัดเริ่อบีเนาะมักนัดมีห้อมบัวใหม่เลยนะ

ล้วก็จะผ่ากันมาแต่เศ้าเนาอยชาวบ้านแต่เศ้าตอนนี้ก็กลับแล้วนะเริ่มกลับจะค่ายค้องกินหมดแล้วก็กลับเนาะอันนี้มักแต่มักแต่เัินหยาดน้ำม,มันม น่อไม้ฝนตกแล้วมีล่ายนะหน่อไม้นะ บางโซ่งฝ้นตกหนักนะตกติดต่อกันไล่มือสาวบ้านกันน่าจะไม่มีเวลาไปซ่อโยห้าเกิ่นนะหรือว่าซ้อห้างการเกินก่นเนามาลงค่าโยชีตลาดน,นี้นะอีกจากน้อยนี่น่าจะมีเห็ดนะเห็ดปลานี้น่าจะออง <c oughs> มีขายเคานะเค้าซ่านเ้าซานอะหานแห้ง 牛仔。 กรดกซาซาวเนะ๊แบบบบหันมี่ข้ายล่ายางยองนอกจาก้าผัก นะอ,อยูพี่ก็มีนะจะขายอาหารกันเกียวลายยาเนาะข้าวนอกข้าวนมก็มี ขอบคุณขอบคุณาลรงฝืนน,น้องเคี่ยวเนาะ,นะม,มีละหลายคนน้องประกาศผ่าขนมกินนะสาวบ้าน,นสาวๆเพื่นาจะวยหบทหนัะหั่นแตงาหารนแาเนะ ลูกพาร้านมากินอยู่นี่นะกได้อีกบรรยากาศนึงนะ่งเนาะเพราะว่าทุกอาทิตย์หนึ่งจะมีมือหนึ่งเนะาะทุกๆวันเสาร์านะนะั่นเนาะมันจะมาเปิดแบบนี้นะอันนี้ก็ขอบคุณมีลายลายฮาเน,นะนี่ยนะสำหรับมานั่งกินนชะมบรรยากาศอยู่นี่นะนี่นะ จะได้อีกบรรยากาศนึ่งยอดเลยนะค่ปิงป้งนี่ไงปิ้งไอปิ้ง

เส,นส้นสดนะเส้นเส้นมูเส้นขวายส่วนล่าอยู่ถังเนื้อนี่เ่าจะมาก,กินสิ้นขวายนะล่กว่าเิ้นงวว่าดีัข,าย,ขายดีนะเกียงเลยมาซาที่าหมดนะนี่็จะมีอาหาร ข้ความลิดสุกนะแบบบานๆล่ายางล่ายังมีลาบอล่ามแกงนะมีปี๊ยกมียังลายลายยางนะสุ่ดลายลาบนะเห็นมันเห็ดลาบซีดควายเนาะเรนจะใส่ใส่มะเขือเนาะเห็น ไปกินแซ่บเลยนะก็เป็นอีลรสชาิานึงเนะาะรับปากอยไรเซลวะอยูนนะาาลายเนาะรับเขาอามันนี้มีรับเขานะรับเขาซามูรับสิ้นวายแซ่บเลยมีหม,ม,มกมีหมกมีอลาม รามเนาะรามมีมกให้กันแนบเครื่องโซนมีปลามมกหลายมกนะเนี่ยมันตอร์ไซคนะลายมกอาหารบ่ก็มีอันนั้นเป็นอันติดปีนะอีกฝาอะฮั่นแบบเหล่าๆอยู่ที่น้องเที่ยวเนี่ยนะเพื่อนโ่นนั้นก็จะมีมกเนาะมีมกมีออร่ามี แกงนะแล้วก็อื่นๆอีกนะอันนี้ก็เป็นน้ำบ้านนะน้ำบ้านมีข้องวาดข้องข่าวทำนะนะมีหลากหลายแล้วนะนมข้าวปาดข,ข้าเกี๊สุกปพีงเลอันนี้เพียงนะนี่การนำบ้าน ีขาาปาดขนมปาดขนมรุดสองนะเพื่อนราคาไข่ประแหงนะเจพี่เนาะต้องหนึ่งห้าพันสิบพันมีลร้านนะล้านป่ารานป่า,ม,า,ม,ปามีน้องอันนี้ยังไข่ป่าเนาะไข่ในคลอง านรายยังในไทยคือนมปาดจะทุกๆวันเสา้าตอนเสารนะต้องการเริ่มเปิดประมาณประมาณหกโมงมาบ่าเนนะ เฉพาะประการก็หมกสิมหมกนะตลาดนี้เด็กตลาดนัดตลาดสวกขาว